6 วาทะจอมทรราชตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะจอมทรราชผู้ถูกสาปแช่งทั้ง10ทิศ ตั๋งโต๊ะจอมวายร้ายแห่งวรรณกรรมสามก๊ก หลังจากที่ดาวร้ายนายนี้สามารถกุมอำนาจในราชสำนักได้แล้ว เขาก็ทำการล้มราชบัลลังก์ของหองจูเปียนและสถาปนาหองจูเหียบหรือพระเจ้าเฮียนเต้ขึ้นมาเป็นองค์จักรพรรดิพระองค์ใหม่ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าตั๋งโต๊ะจะต้องทำการอันเป็นการกดขี่พระเจ้าเฮียนเต้อย่างแสนสาหัส แต่กระนั้นก็ตามตั๋งโต๊ะก็ต้องถูกลิโป้ซึ่งเป็นขุนศึกคนสนิทของตนสังหาร โดยสาเหตุของการสังหารในครั้งนี้มีที่มาจากที่ตั๋งโต๊ะและลิโป้หลงรักหญิงสาวคนเดียวกัน ศพของตั๋งโต๊ะถูกฟ้าผ่าจนกระทั่งปราศจากดินกลบหน้า เนื่องจากว่ากระดูกกระจัดกระจายไปสิ้น และต่อไปนี้คือ6วาทะของจอมทรราชตั๋งโต๊ะผู้ที่ถูกสาปแช่งทั้ง10ทิศแห่งสามก๊ก 1. ราชสมบัติทุกวันนี้อยู่ในเงื้อมมือเรา เราเห็นไม่ชอบจึงจะทำให้ชอบ ถ้าตัวมิฟังจะขัดขืนอยู่ชะนี้ ตัวจงแลดูกระบี่ที่เราถืออยู่นี้จะคมหรือไม่ 2. เราจะทำนุบำรุงราชสมบัตินี้เป็นการใหญ่หลวง อุปมาเหมือนค้นต้นไม้ทำไร่ จะคิดเสียดายต้นไม้อยู่แล้วก็ไม่ได้ข้าวกิน 3. ซึ่งหองจูเปียนทำโครงปิดไว้ทั้งนี้ หวังจะใคร่หาคนสนิทมาแก้แค้นเรา บัดนี้ถึงมาดว่าเราจะฆ่าเสีย ก็หามีผู้ใดติฉินนินทาไม่ 4. ซึ่งซุนเกียนตายเสียนั้น เราค่อยเบาใจมีความสุขขึ้น อุปมาเหมือนบ่งหนามออกจากอก เราได้เล่มหนึ่ง 5. ซึ่งท่านจะขืนให้เราเอาภรรยายกให้แก่ลิโป้นั้น เราไม่ฟังคำท่านแล้ว ถ้าท่านมีใจรักลิโป้อยู่ จงเอาภรรยาท่านมายกให้ลิโป้เองเถิด แต่นี้สืบไปอย่าให้ผู้ใดเอาเนื้อความข้อนี้มาซ้ำว่าชนี้อีก ถ้าผู้ใดไม่ฟัง เราจะตัดศีรษะเสีย 6. ตัวเรานี้อุปมาเหมือนทำนา ตกกล้าลงแล้วฝนแล้ง กล้านั้นใบแดงไป ซึ่งท่านมาหาเราบัดนี้เหมือนฝนตกลงหาใหญ่ น้ำท่วมเลี้ยงต้นกล้าชุ่มชื่นขึ้น ใบนั้นเขียวสดขึ้น นี่คือวาทะอันเหิมเกริมของจอมทรราชตั๋งโต๊ะ ซึ่งท่านผู้ชมมีความเห็นว่า ฉายาจอมทรราชของตั๋งโต๊ะนั้นมีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใด สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ขอบคุณครับ